สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ
First Channel
วันนี้มา
เกม
ซัมมอนเนอร์
เกลือ เปิดสกอร์เลย
ศพ
กี่ใบ
ร้อยแปดสิบห้าใบ
วันนี้วันอะไร
อังคาร
อังคาร อ้าว เปิด จะได้ไหม
เลยโอ้แอนิเมชันเป็นใหม่อย่างช้าเลย นี่ได้สีดาวกากอยเกลืออืมพ่อได้สีดาว สีดาวเก๊ อันนี้สีดาวของจริงมาแล้ว สีดาวของจริง อืม สีดาว ใช่ สีดาวห้าดาว สีดาว ได้สีดาวเก๊เดี๋ยวสีดาว
ไม่ได้ห้าดาวนี่
ไม่ได้สีดาวแล้วพ่อ สีดาวเก๊อินเฟอร์โนสองตัว ติดกัน สีดาวห้าดาว สีดาวห้าห้าห้าสี่ดาว โอ้ยนึกว่าอวตารนะตอนแรก สี่ดาวหรือห้าดาว สี่ดาวกากอย สี่ดาวหรือห้าดาว สี่ดาวไม่รู้โอ้ยเหลือเจ็ดห้าใบ สี่ดาวหรือห้าดาว สี่ดาว ดาวหรือห้าดาวสี่ดาวกับห้าดาวสลัด สี่ดาวหรือห้าดาวสี่ดาว สี่ดาวห้าดาวสี่ดาว สี่ดาวหรือห้าดาวสี่ดาว หมดแล้วพ่อ
ไม่ไม่ได้ห้าดาวเลย
ใช่
มีสกอร์ธาตุอีกอะธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมอะ
สี่ดาวหรือห้าดาวสี่ดาว สกอร์ไว้เปิดไม่ได้เพราะสี่ดาวหรือห้าดาวสี่ดาว เพราะสกอร์ลมเปิดไม่ได้
ก็เปิดทีละใบมันมีไม่ถึงสิบเลย
ใช่ สี่ดาว
ไม่ได้ห้าดาวเลย
สกอร์ลมก็ต้องผ่าสีนี่ไงผ่าแล้ว สี่ดาวอีกแล้ว
เกลือสุดๆ
โลโบ หมดแล้ว เปิดอะไรอีกอะ
ไม่มีละพอแล้ว ปิดคลิปเลย
เนี่ยเนี่ย
สรุปเกลือ เออลองเปิดดูเดี๋ยวใบเดียวเนี่ยนะ
จะเปิดปะล่ะ
เก็บไปดีกว่า
เปิดไหมล่ะ
อืมเปิดก็ได้ห้าดาวก็
อุ๊ยผ่าแล้ว
มันผ่าอยู่แล้วมันสี่ห้าดาว
<laughs>
การันตี
เฮ้ย
ได้ตัวอะไร สี่ดาว
โอเคด้วย
อือหือ ดวงเกลือสุดๆวันนี้ ปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้
ก็เท่านี้
นะครับ
อย่าลืม
กดไลค์
กดตะไคร้
อุ๊ย เดี๋ยว ก็กดแชร์ กด subscribe เกินไม่ใช่อะ กดแชร์
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
แล้วไงต่อ
ลาไปก่อนด้วยความเกลือ สวัสดีครับ
พอดีช่วงนี้รถเกลือถล่มหน้าบ้าน
อืม